สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็พามารับชม น้องโกโก้กับน้องน้ำส้มไปฉีดวัคซีนกันค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องโกโก้กับน้องน้ำส้มไปฉีดวัคซีนเป็นครั้งแรกเลย บอกเลยว่าน้องโกโก้กับน้องน้ำส้มนั้นกระดิกหางดิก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 เลยสงสัยจะดีใจนะคะ นี่คุณแม่ก็มาใส่สายจูงกันก่อนเลยค่ะ นี่อันนี้โกโก้ก็กำลังกระดิกหาง ดูเหมือนว่าน้องโกโก้น่ากำลังจะตื่นเต้นแน่เลยค่ะ น้องโกโก้กับน้องน้ำส้มนะคะ อายุสามเดือนแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะ แล้วน้องโกโก้กับน้องน้ำส้มก็ต้องไปฉีดวัคซีนค่ะ นี่คุณพ่อก็จับน้องน้ำส้มกับน้องโกโก้นะคะ ใส่เข้าไปในกรงค่ะ บอกเลยว่าน้องตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ถึงแล้วค่ะ เหมือนดูเหมือนว่าน้องโกโก้กับน้องน้ำส้มไม่ค่อยอยากจะไปนะคะ อันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ น้องน้ำส้มกับน้องโกโก้ก็ต้องต้องยอมจำใจเดินไปนะคะ นี่ก็เข้ามาแล้วค่ะ อันนี้ก็เดินมาเลยนะคะ นี่น้องน้ำส้มกับน้องโกโก้ก็เตรียมที่จะฉีดตูดแล้วค่ะ นี่พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ อันนี้น้องก็ฉีดยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ฉีดตูดไปกันคนละข้างเลยค่ะ อันนี้น้องน้ำส้มกับน้องโกโก้ก็ได้ชุดใหม่มาด้วยนะคะ นี่เห็นไหมโอ้นั่งหงอยไปเลย หลังจากที่โดนฉีดมา เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ระหว่างทางที่กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ น้องน้ำส้มกับน้องโกโก้ก็หงอยไปเลยค่ะ หลังจากที่โดนฉีดตูดมานะคะ หมดแรงเลยค่ะโหน่ารักมากๆเลยพอเวลานอนคู่กัน แถมได้เสื้อตัวใหม่มาด้วยสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ